สวัสดีค่ะวิกฤตในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะใครที่ตกงานนะคะกำลังอยากจะหางานทำนะคะอยากมีรายได้เสริมนะคะรายรับไม่พอรายจ่ายนะคะวันนี้แนะนำแอปพลิเคชันนี้ค่ะสามารถทำงานได้ที่บ้านนะคะและทำงานออนไลน์ค่ะไม่ต้องเดินทางออกไปข้างนอกนะคะแอปพลิเคชันที่ว่านี้คือแอปพลิเคชัน shopgenix ค่ะวันนี้นะคะสามารถสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเนจะมาโชว์รายได้ให้ดูนะคะ ว่าวันนี้นะคะเนทำรายได้ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเนมีรายได้เท่านี้ค่ะนี่เลยเห็นไหมรายได้วันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็วันนี้นะคะทำมา ยี่สิบห้า วันนะคะเริ่มเริ่มทำงานวันที่หนึ่งนะคะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะวันนี้นะคะเนรับรายได้จาก shopgenix ไปแล้วนะคะ สองแสนสองหมื่นสามพัน กับ หกสิบห้า บาทค่ะเป็นไงคะบอกเลยนะคะทำงานที่นี่นะง่ายมากๆค่ะเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะเรามีระบบในการสอนงานนะคะแบบตัวต่อตัวเลยนะคะอย่างเนเองเนี่ยเนเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านนี้นะคะเนก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มที่เขาสอนแล้วเขาจับมือสอนกันแบบว่าแบบจับมือสอนรายคนเลยนะคะแล้วก็คอยจดนะคะคอยเรียนรู้นะคะจนวันนี้ค่ะทำงานมาได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วันเนี่ยรับรายได้ สองแสน กว่าบาทและที่สำคัญค่ะสามารถทำงานที่บ้านได้ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะดูค่ะนะคะบรรยากาศที่นี่นะคะก็คือบ้านของเนเองนะคะแล้วก็นี่ค่ะเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะแล้วก็ทำ shopgenix ไปด้วยค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีรายได้แบบนี้นะคะเนบอกเลยนะคะวันนี้เนจับมือสอนทุกคนนะคะพิมพ์คำว่าสนใจมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเนจะสอนและบอกวิธีการค่ะว่าทำยังไงนะคะที่จะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนกับ shopgenix ได้ค่ะ